ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ พอดีเห็นเจ้าตัวสี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้ เขามีการแต่งสวยนะครับ จัดทรงจัดเซิงอะไรนี่ได้จัดเซิง <laughs> แปลกๆนะคำพูดนะครับ จัดทรงได้สวยมากๆเลยนะครับ พี่ต่ายก็เลยอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้กับทีมงาน เอฟ ซี ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อมีใครอยากได้แบบนี้อยากแต่งแบบนี้นะครับ จะได้เป็นแนวทางหรือนะครับ สนใจสามารถโทรได้เลย ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับ พี่ต่ายยินดีให้บริการนะครับ คันนี้เป็น CAB โฟร์ สองจุดสอง เกรด L มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดา ถ้าเกียร์ธรรมดานะครับ จะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหกพัน บาท ถ้าเกียร์อัตโนมัติจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้ เทาเอลบรูซมาพร้อมกับฟ้ากับฝนจริงๆนะครับ บรรยากาศครึ้มแม่ถ่ายรูปเนี่ยแสงไม่ค่อยออกเท่าไหร่วันนี้ มีการจัดทรงนะครับ คันนี้ใส่เจ้าตัว แม็ก ที อี นะครับ หยอดแดงสีดำนะครับ แล้วก็จัดทรงด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง ดูดูจากทรงเนี่ย เขาจะเป็นในแนวหน้าหลังเสมอกันนะครับ หน้าไม่เชิดนะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันจะเหลือสักกี่นิ้วสอดด้านหน้า ใช้สตัดปรับเกลียวด้านหลังก็ใช้เจ้าตัวกล่องโหลดนะครับ สามารถแปลงคืนสภาพเดิมได้นะ ไม่ได้ตัดโช้คไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับ ใส่ตัวแปลงเข้าไปแค่นั้นเอง ตัวนี้นะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยกันศาสตร์นะครับ ติดให้เรียบร้อยแล้วก็ ประตูนะครับ มือเปิดของเขาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เราใส่เจ้าตัวสีดำเข้าไปตรงประตูเนี่ย มันทำให้เข้ากับตัวรถเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ฟิล์มนะครับ มีการติดด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยว่าสเปคนี้สวยมาก กลางวันก็ขับสบายนะครับ กลางคืนก็ทัศนทัศนวิสัยยังได้อยู่นะ แล้วก็ในส่วนของ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าหน้าตาของเขาเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย หน้าตาของเขาเนี่ยหวานมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว D-Max ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี ไฟลีไฟเลี้ยว ไฟ Daylight ใช้ชุดเดียวกันทั้งหมดเลย ไฟตัดหมอกนะครับ จะเป็นเจ้าตัวไฟตัดหมอกไฮโดรเจน ส่วนเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ ตัวนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้เหลือแล้วนะสำหรับเจ้ารุ่นนี้จะเป็นเจ้าตัว สองจุดสอง Max Force หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าและ สี่ร้อย นิวตันเมตร เรียกได้ว่าพละกำลังเหลือๆกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ตัวล้อกันบ้างนะครับ ว่ายางเนี่ย เขาใช้ยาง ยางใช้เจ้าตัวยางเลนโซ่นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าใช้ยางดีมากๆเลย ครอบคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับ ครอบดุมล้อสีแดงนะ แล้วก็เบอร์ยางเดี๋ยวไปต่ายให้ดูนิดนึงนะ ว่าเขาใช้ยางเท่าไหร่ น่าจะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ นะ ถ้าดูไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวดูกันนิดนึง เออ สองห้าห้า ห้าสิบ จริงๆนะครับ สิบแปด อันนี้ก็จะเป็นลายยางของเขา โอ้ ยางแบบเป็นอะไรที่ให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากนะครับ ลายยางแบบนี้ บันไดข้างไม่มีนะครับ สำหรับเจ้าตัวเตี้ย อ่า ระบบความปลอดภัยเจ้าตัวนี้เขาจะได้อะไรกันมาบ้าง ตัวนี้นะครับจะได้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้า อ่ะ เดี๋ยวเราลืมดูว่ามันเหลือกี่นิ้วสอด น่าจะสี่ครึ่งนะครับ สี่ครึ่ง ด้านหลังสี่ครึ่งไหมไปดู นิ้วมันเป็นอย่างนี้เองนะ <laughs> นี่ หล่อมากๆนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังพี่ต่ายว่าน่าจะเหลือห้านะ ห้าได้ เอ้ยสี่น่าจะสี่เอ้ย หน้าหลังเสมอกันเลยเว้ยสี่ครึ่ง หน้าสี่ครึ่งหลังสี่ครึ่ง สี่นิ้วนะ ไม่ใช่สี่นิ้วไม้สี่นิ้วคนเนี่ย ไม่ใช่สี่นิ้วไม้บรรทัดนะ ใครอยากได้ทรงนี้ก็เราบอกเลยว่าให้หน้าให้เหลือสี่นิ้วครึ่งหลังก็ให้เหลือสี่นิ้วครึ่ง แล้วก็ลักษณะทรงนะครับ ล้อเหมือนจะหุบด้วยนะตัวนี้ ถ้าตัวนี้ออฟน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบห้า น่าจะนะ แล้วก็ความกว้างของแม็กน่าจะอยู่ แปดถึงแปดจุดห้า ประมาณเนี้ย เพราะเขาไม่ล้นเลย นี่ จะมีกล่องโหลดด้วย สามารถ โอ้ แล้วชอบลายยางเขามากเลยนะครับ อ่ะ ใครอยากได้ทรงนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ หรือใครอยู่ไกลไม่สะดวกก็เอาวิดีโอเอาคลิปเอารูปเดี๋ยวไปต่ายเอาขึ้นให้ทางเพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับ ก็สามารถ อ่า เอาให้ร้านดูว่าอยากได้แบบนี้ ส่วนกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้มีกันชนท้ายมาให้นั่นเอง ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ ไฟท้ายตัวนี้ไฟท้ายสามชั้นเป็น แอล อี ดี แล้วก็เจ้าตัวกันชนท้ายเนี่ยเราถอดแล้วก็ไม่ต้องใส่แผ่นปิดนะ เขาจะ มีตัวแผ่นปิดอยู่แล้ว โอ้ชอบตรงที่เขาไม่ล้นนะครับ ใครอยากได้ทรงแบบนี้ น่าใช้ น่าใช้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในกัน ตัวนี้นะครับ ภายในเนี่ยก็จะเป็นในโทนสีดำทั้งหมด ไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับ สำหรับเจ้าตัวเกรด L แล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย วัสดุที่บุนุ่มนะครับ ก็จะเป็นผ้านั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกเด็กอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ คือถ้าเรากดตัวนี้ลงนะครับ เด็กจะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในได้ อย่าว่าแต่เด็กเลยนะครับ ถ้าล็อกผู้ใหญ่ก็เปิดไม่ได้ ต้องเปิดจากภายนอกเท่านั้น นี่จานรองมือเปิดประตูนะครับ มีตัวโลโก้ D-Max ให้ด้วยนะครับ ก็ วัตถุประสงค์นะครับ ก็เนี่ยไม่ให้ไปโดนให้เป็นรอย ไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้นะสำหรับเจ้าตัวนี้ หล่อมากหล่อมากนะครับ หน้าหลังเสมอสี่นิ้วครึ่ง ดูไฟหน้าเขาดิโฉบเฉี่ยวสุดๆ ไฟเลี้ยวกระจกด้านข้างก็มี ก็ข้อดีของการมีไฟเลี้ยวด้านข้างก็คือมันทำให้รถที่อยู่ด้านข้างเห็นชัดเจนเออวัตถุประสงค์มันก็ ตรงตัวอยู่แล้วแหละนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ภายในนะครับของเจ้าตัวเกรด L คันนี้นะครับที่เป็นที่นั่งตอนที่สองเนี่ยก็ออกแบบให้มีความกว้างขวางนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับนี่ กว้างนะนั่งได้สะดวกสบายอันนี้เราไม่ได้เอาผ้าของเขาออกซึ่งตัวนี้ผ้าเขาจะเป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะครับนี่ ผ้าดีมากๆเลยทุกคนเนี่ยลวดลายได้เลย ครับ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้นะครับแล้วก็ไม่มีแอร์ด้านหลังนะแต่ไม่เป็นไรแอร์ของเรานะครับเย็นทั่วห้องโดยสารอยู่แล้วผ้าบุหลังคาก็จะเป็นสีเทานั่นเองสีครีมสีครีม นี่ ปรับระดับไฟหน้าได้เครื่องเป็นยูโรห้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ตัวนี้เป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับแล้วก็มาตรวัดเป็นมาตรวัดมาตรฐานบริเวณคอนโซลด้านหน้าสีดำทั้งหมดเลยจอนะครับตัวนี้เป็นจอกลางแปดนิ้วนะครับทุกคนแล้วก็แอร์ตัวนี้มีฟิลเตอร์ที่กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับเอ้ยขอโทษทีขอโทษทีเกียร์ธรรมดาหก speed ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติจะเป็นแปด speed นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ โอ้หล่อมากๆเลยทรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวพี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูนะครับ V-Cross สีขาวที่ทางทีมงานขอมานะครับก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ อืมหล่อจริงๆ